ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะก้องจะมาพร้อมกับพี่ที่รักนะคะ คุณหมอรัชภูมิค่ะ เราจะพาไปย้อนอดีตนะคะ ไปดูต้นกำเนิดของอีกหนึ่งมหรสพที่อยู่คู่กับคนไทย มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 กับศิลปะการแสดงหุ่นกระบอก ที่ถูกอนุรักษ์ไว้ให้ผู้ที่มีใจรักอย่างคุณนิเวศ แววสมณะ และยิ่งกว่านั้นค่ะ ที่ที่เราจะไปวันนี้นะคะ ถูกยกให้เป็นหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร และใครที่มองหาที่นั่งชิลบรรยากาศดีอาหารเลิศห้ามพลาดจะไปที่ไหนตามก็มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก้องได้พาคุณผู้ชมนะคะ มาย่านวิภาวดีนะคะ เดินทางนะคะไม่ไกลเลยค่ะนิดเดียวเองนะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะแต่บรรยากาศตอนนี้นะคะ เหมือนออกมาอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะก้องจะมาที่นี่นะคะนี่ค่ะ เก๋ๆเลยนะคะ บ้านหุ่นกระบอกไทยนี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหมคะอยู่นี่ค่ะ ซึ่งนะคะก้องเนี่ยได้นัดไว้กับโอ้โหพี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมาร่วมเดินทางกับเราวันนี้นะคะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหมคะไปเจอเขาเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ แขกร่วมเดินทางของเรานะ คนนี้ค่ะ คุณหมอที่รู้ใจก้องแล้วก็สีก้องมากๆสวัสดีค่ะคุณหมอรัศภูมินะคะ
สวัสดีครับพี่ก้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุเมธีวิทย์เป็นคุณหมอที่ต้องรู้จักมา10 กว่าปีแล้วเนาะ
10 กว่าปีแล้วครับพี่ก้อง
คุณหมอท่านนี้เป็นคนที่บุกเบิกให้พี่ก้องนะคะ ในการทำหน้าให้พี่ก้องนะคะเพราะผมคนแรกที่ทำหน้าให้พี่ก้องเองนะคะหมอจบแพทย์สาขาไหน
จบตจวิทยาแต่ตจวิทยาก็คือแพทย์เฉพาะทางผิวหนังครับ
โอ้
หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องไปต่อเฉพาะทาง
ตอนนั้นหมอก็เลยเฉพาะทาง
เฉพาะทางผิวหนัง
ผิวหนัง
เฉพาะทางผิวหนังครับ
คุณหมอก็จะเก่งเรื่องเกี่ยวกับการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการโบท็อกฟิลเลอร์
Botox Filler Bio Stimulators HA สารเติมเต็ม แล้วก็กลุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนครับ
รักษาเพิ่มความก็ได้แล้วแต่เราก็ได้หมดเลย
ใช่ครับ
คุณหมอแล้วปกติคุณหมอเคยมาพิพิธภัณฑ์แบบนี้บ้างไหม
ถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่เคยเลยครับ
งั้นตอนนี้ค่ะเราไปดีกว่านะคะแล้วบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมมันไม่ใช่หุ่นกระบอกที่คุณเห็นทั่วๆไปนะมันแบบใหม่ค่ะไปเชิญค่ะ
อืมป่ะ
มาค่ะอาจารย์มีเห็นไหมแค่ขึ้นมานี่ก็ตะการเลยนะคะสวัสดีค่
โอ้
สวัสดีครับพี่ก้อง
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นิเวศนะคะ
ครับ
แววสมณะนี่
สมณะใช่ครับ
อาจารย์เนี่ยนะคะเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นี้ชื่อพิพิธภัณฑ์ชื่อ
บ้านตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทยครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์ไหม
เขาเรียกว่าเป็นแหล่งสะสมหุ่นกระบอกดีกว่าแล้วก็เป็นโรงละครด้วยนะครับ
คือครบหมดเลยนี่อาจารย์รัศภูมิครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
หมอทำหน้าประจำตัวกล้อง
โอ้เป๊ะมากครับ
เป๊ะมากหน้าเป๊ะมาก
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีทั้งของคล้ายๆกับแนวไทย
ครับผมครับ
แล้วก็จีน
แล้วก็อันนี้เป็นเมืองจีนด้วย
ใช่ครับใช
มีแบบของชาติอื่นไหมครับ
่ มีครับก็ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งที่ทำหุ่นกระบอกไทยเพื่อการแสดงแล้วก็เพื่อการจำหน่ายด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยความที่เราโชคดีได้ลักษณะว่าเป็นทูตทางวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมก็มีโอกาสเดินทางไปยังต่างประเทศบ่อยๆหยิบจับหุ่นของประเทศนั้นๆเก็บเอาไว้เพื่อจะให้น้องๆได้เห็นว่าหุ่นแต่ละประเทศมันมีความสวยงามและแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
อืม อ๋อ
บ้านตุ๊กตุ่นที่เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีกี่ตัว
ประมาณ500กว่าตัว
500 กว่าตัว
500 ตัว
ใช่ครับ
โอ้
ทำเองทั้งหมดครับ
อาจารย์นิเวศที่เนี่ยนอกจากมาชมแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็มีให้เวิร์กช็อปในการทำหุ่นกระบอกไทย แล้วก็มีให้ชมการแสดงหุ่นกระบอกไทย
แล้วมีหุ่นตัวไหนที่แบบเป็นตัวแรกเลยไหมครับ
นี่เป็นหุ่นที่หัดทำครั้งแรก
อุ๊ยสวยงามมาก
อ๋อนี่ตัวแรกของที่บ้านนี่เลย
ในชีวิตใช่ ใช่ครับ ผมหัดทำจากในหนังสือพี่ก้อง เพราะว่าเราไปหาให้ใครเขาสอนแล้วไม่มีใครสอนเลย
โอ้ โอ้
เราก็เลยเปิดหนังสือหัดทำเอง
แล้วหุ่นกระบอกเนี่ยของที่เนี่ยมีกี่ประเภท
หุ่นไทยเนี่ยจะมี 4 ประเภท
คือ
มีหุ่นหลวง หุ่นวังหน้า หุ่นกระบอก แล้วก็หุ่นละครเล็กของเราเป็นหุ่นกระบอกไทย เพราะว่าลำตัวมันทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ จริงๆพี่ก้องมันมีหลายอย่างอย่างเช่นหุ่นที่เนี่ยเราจะพยายามทำให้กลไกที่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ให้มันเหมือนคนได้มากที่สุดนะฮะอย่างเช่นว่าหุ่นแรกๆเนี่ยก็มีการพัฒนาให้หุ่นสามารถที่จะจีบมือได้แต่มีบางตัวขยับใบหน้าลูกตาปากได้
แล้วกลางคืนไม่ขยับหาอาจารย์
ไม่นั่นน่ะสิ
ไม่มีไม่มีรออยู่เนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะ
อันนั้นน่าจะสวยนะนั่นอันนั้นที่อาจารย์อันชุดใหญ่เหรอ
จะเป็นหุ่นตัวใหญ่ จริงๆมันเราเล่นที่ที่มันใหญ่ๆ
อืม
ฉะนั้นนะอย่าให้คนเห็น ผมโชคดีที่ได้รับการถ่ายทอดการเชิดหุ่นกระบอกไทยจากครูชื้นสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติ
อ๋อ
เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของท่าน
อาจารย์ก็ได้การเรียนรู้มา
อ๋อ
ก็เรียนรู้การเชิดหุ่นมา แล้ววันหนึ่งเราก็เปิดสอนเลยสำหรับเดือนหน้าจะมีหุ่นกระบอกไทยซีรีส์วายเรื่องแรกของโลก
จริงดิ
อ๋อ
ครับ
ซีรีส์วายเรื่องแรกของโลก
อุ๊ยเดี๋ยว
ขอจูบนายสักครั้ง
จะได้ FC จากเมืองจีนนะเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นหุ่นกระบอก
แต่เล่นแสดงเป็นเรื่อง
เป็นปัจจุบันหรืออดีต
เป็นปัจจุบัน แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยต้องรอดูยังไม่เฉลย วันที่ 15 สิงหาคมนี้ครับ จะเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะทำเป็น
อ๋อ
The Musical แล้วแสดงสด
อาจารย์พาดูชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับให้ดูนะอย่างเช่นหุ่นด้านหลังเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอย่างไร
อันไหนบีเป็นกระป๋องเอาเป็นขวด
เพราะว่ามีใครเขาสอนเรานี่เป็นหุ่นนานาชาติที่เราไปต่างประเทศเราก็เก็บมาหุ่นเนปาลหุ่นจีนอะไรต่างๆนะฮะให้เห็นจาก
แต่
ตายแล้วอันนี้ชาร์กี้เนี่ยอาจารย์
อันนี้หลอนนะครับ ไม่ ใช่
นี่ทำจากระบบ 3D Print แล้วออกแบบ
มีชาร์กี้เปล่า
อ๋อ
คอมพิวเตอร์ <laughs> ไม่แหละเป็นหุ่นกระบอกนี่แหละ
เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นที่เป็นข่าวอะ
อะครับของญี่ปุ่น
แต่เขาบอกที่นี่ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ไม่มีไสยศาสตร์เพราะหุ่นก็คือศิลปะชนิดหนึ่งเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน
ใช่
ไม่มีที่ไม่มีอะไรน่ากลัว
มันอยู่ที่เนื้อหาใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นหุ่นที่เด็กๆก็หัดทำเราก็เปิดเวิร์กช็อปเราทำทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กแต่ว่าด้วยความที่เรามันมีความชำนาญด้านของหุ่นกระบอกแล้วก็ย่อไซส์ลงมาอันนี้จะเป็นส่วนประกอบของ
อันนี้อะไรเนี่ยอาจารย์
อืม
นะฮะและนี่มีทั้งเป็น souvenir ด้วยอะไรต่างๆนะครับ
แพงไหมครับ
อยู่ที่ความชื่นชอบของงานศิลปะมากกว่า
อยากให้เท่าไหร่ที่ความพอใจ
โอ้โฮ
เห็นถูกไหมคะ
กี่ใบ
กี่ใบเทากี่ใบเทา
เอาไหว้พระก่อนดีกว่า เยือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์พม่าย่างกุ้งสักการะวัดดังเสริมบารมีชีวิตร่วมเปิดประสบการณ์แห่งศรัทธากับการเดินทางสุดพิเศษ2 วัน 1 คืนบินตรงสู่ย่างกุ้งประเทศพม่าดินแดนที่เปลี่ยนไปด้วยจิตวิญญาณและมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าไปกับหมอวังหมอดูอินดี้และรายการตามก้องไปเจอนี่โดยก้องปิยะและปั้นจันทร์สักการะเจดีย์ซูเล แลนด์มาร์คใจกลางเมืองย่างกุ้ง ทัวร์พระธาตุเจดีย์ชเวดากองไหว้พระเกศาธาตุของพุทธเจ้าสี่พระองค์ สักการะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในพม่า ที่วัดเจ้าทาจี เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุณเจดีย์กาบาเอ แวะตลาดสกอตสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นและไฮไลท์ กับพิธีบวงสรวงแม่ยักษ์กว่า 500 ปี หากคุณกำลังมองหาทริปที่ทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจ ทริปพม่าย่างกุ้งคือคำตอบ 19,900 บาทต่อที่นั่ง ร่วมเดินทาง 30-31 สิงหาคมนี้ ติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ 094-639-6944
เดี๋ยวไปดู
ต่อไปหมอเร็ว
ฝั่งนี้
ครับครับ
ก็จะมีหุ่นตั้งไว้รอบๆ
ไป
อุ้ยนี่หุ่นอินโด
บ้าน
อ่า
ใช่ครับอินโดจะมีคล้ายๆเมืองไทยนะฮะ
อีเหนาอีเหนา
โอ้
หุ่นทุกตัวที่นี่จะเป็นหุ่นสำหรับการแสดงล้วนๆเลยกวนอูอันนี้เป็นหน้ากากของเมืองจีนเราก็เก็บมาอันนี้จะเป็นหุ่นของประเทศจีนเพื่อจะ
อ่า
แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
ให้คนได้เห็นกัน เป็นไข่นกกระจอกเทศ
ฮะอ๋อ
แล้วก็เอามาวาดภาพซะผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทร
เรื่องอะไรสุสาครพระอภัยมณี
อุ้ยงี้ต้องมีนางเงือกมีไหมครับ
นี่ฮะนางเงือกนางเงือกเห็นไหม
ไหนคือนางเงือกครับ
นี่ contem ขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ย
โอ้
ง่ายๆทำง่ายๆแล้วให้เด็กๆลองหัดทำดูอันนี้หุ่นจากศรีลังกา
นี่อาจารย์นี่อะไร
อันนี้หุ่นจากเรื่องรามายณะนี่พระรามนะครับพระรามเปลี่ยนจากแบบนี้มาเป็นแบบนี้แล้ว
ฮะนี่พระรามเหรอเนี่ย
นี่พระราม
อาจารย์
เออใช่เป็นอวตาร
เนี่ยหันมาตกใจ
ของพระราม
ตาหันหน้ามาดิฉันค่ะแต่อ๋อเขาหันอยู่แล้วค่ะพี่นึกว่าหันตามดิฉันค่ะไม่ตอนนี้พากล้องกับหมอรัชภูมิไปดูได้ไหมว่าอยากเห็นห้องทำงานอาจารย์อ่ะที่อาจารย์ออกแบบหุ่นอ่ะ
<laughs> สวย สวย จริง จริงๆผมทำงานทั่วบ้านเลยนะพี่ก้อง
อ๋อเหรอแต่ตอนนี้อาจารย์ทำทีดีใช่ไหม
ใช่ อันนี้นั่งสเก็ตงานอยู่
นี่โอ้โห อันนี้คืออันนี้หุ่นอะไรหมอ
พอทำงานรกๆหุ่นกวางทอง
กวางทอง
ยังไม่เป็นกวางทองนะนี่เป็นยักษ์อยู่ใช่ไหมเขาก็จะแปลง
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ทำไมเราไม่อย่างที่เราคิดมันจะเป็นหุ่นแบบหุ่นกระบอกแบบสไตล์โขนจิตรกรรมฝาผนังนี่เปลี่ยนไปแบบนี้
ถ้า เราทำแบบซ้ำๆทำทำไมล่ะใช่ไหมฮะเราก็สามารถทำให้มันสามารถเปลี่ยน
โอ้
โอ
หน้าได้เขาจะมีกลไกอยู่ด้านหลังใช่ครับเราก็
้ อ๋อมีกลไกอยู่
แล้วอาจารย์โชว์กับเวลาโชว์
ดึง นะฮะ
อ๋อ
ปากขยับได้
อ่ะแล้วหน้าแรกกับหน้าสองต่างกันยังไงมันคืออะไร
ในเรื่องของรามเกียรติ์จะเป็นตอนพระรามตามกวางยักษ์เนี่ยจะแปลงกายเป็นกวางทองใช่ไหมฮะพอถูกศรยิงปุ๊บก็จะเปลี่ยนหน้า
โอ้ อ่า
ฉะนั้นเราก็ออกแบบให้มันมีความแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยดูซึ่งเราก็เคยแสดงให้เด็กรุ่นใหม่ได้ลองมาดูแต่ว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบใหม่เนี่ย
มันน่าสนใจ
น่าสนใจขึ้น
อืม
คือพูดง่ายๆของอาจารย์เป็นหุ่นแบบ contem อ่ะ
เกือบ30 ปีเนี่ยคนดูเราน้อยลงเรื่อยๆต้องมีอะไรแปลกใหม่ตลอดเวลาทำไมถึงต้องมีหุ่นซีรีส์วาย <laughs> ทำไม
ให้มันตรงทันสมัยอาจารย์นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยอาจารย์มีสตูดิโอสอนทำด้วยใช่ไหมหุ่นกระบอก
<laughs> ทัวร์ลงเยอะ ใช่ครับจะมีสตูดิโอตรงข้ามหน้าบ้านเป็นโรงละครเล็กๆนะครับสำหรับทำการแสดงแล้วก็ให้เด็กได้เวิร์กช็อปกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นโรงถ่าย <laughs> ได้ครับยินดีครับ
งั้นพาไปดูวิธีที่เวิร์กช็อปดีกว่าป่ะ ค่ะ
ไปดูกัน
มาถึงตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์นิเวศ
จะเป็นโรงละครสาธิตเล็กๆสำหรับการแสดงหุ่นกระบอกไทยแล้วก็ให้เด็กๆได้มาเวิร์กช็อปการทำหุ่นกระบอกไทยกันด้วย
อ๋
อ๋อ อ
ครับ
ก็คือมีกิจกรรมที่ติดต่อมา
ใช่ครับ
ทุกวันไหมเปิดเวิร์กช็อปเนี่ย
แล้วแต่ ถ้าแจ้งความจำนงมาเราก็เปิดให้เพราะที่นี่มันยังเป็นเขาเรียกบ้านส่วนตัวอยู่ฉะนั้นใครจะมาก็มันจะลำบากนิดนึงใช่ครับ
โอ้ มีค่าใช้จ่ายไหม
ถ้าการทำหุ่นกระบอกไทยจิ๋วอยู่ที่290 บาท
เพราะต้องทำต้องใช้ของ
ใช่แต่ถ้าการเยี่ยมชมทุกอย่างฟรีหมด
อ้าวจะกินอะไรอ่ะ
อืม
ก็นี่เป็นความสุขไง
โอ้ถามว่าวันนี้อาจารย์แสดงต้องดูเรื่องอะไรอาจารย์
ใช่ครับ อาจจะเป็นการแสดงหุ่นกระบอกไทยมโนราบูชายัน
มโนราบูชายัน
ซึ่งไม่เคยมีใครแสดงมาก่อนนอกจากที่นี่เท่านั้น
มโนรา
และเพลงที่บรรจุไว้จะเป็นเพลงของครูดวงเนตรดุริยพันธ์ซึ่งจะเป็นครูต้นฉบับในการร้องเพลงหุ่นกระบอกไทย
อ้าว
อ่า
งั้นชมเลยได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวรอดูครับผม
ชมเลยค่ะ โอ้โห
ครับ
อาจารย์เก่งมาก
<laughs>
ปกติที่ผ่านมาคือคนเดียวตลอดเหรอครับ
โอ้ยไม่ครับถ้าเป็นเรื่องต้องมีนักแสดงท่านอื่นๆด้วยแต่ว่าหุ่นกระบอกไทยจะเชิด1คนต่อหุ่น1ตัว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หุ่นที่เราทำนี่ก็จะไปทำจากไฟเบอร์ตรงนี้ใช่ไหม
มีทั้งแบบดั้งเดิม
ไปดู
อันนี้เป็นหุ่นซีรีส์วายที่เรากำลังทำอยู่
อืม ซีรีส์วาย
ใช่ครับหน้าตาจะเป็นอนิเมะหน่อยๆนะฮะ
จมูกอย่างนี้เลยนะ
นี่คือหุ่นซีรีส์วาย
ทำแบบนี้เลยไหมพี่ก้อง <laughs> ทำแบบนี้
เดี๋ยวขอสัมผัสเนื้อ
ครับผมครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
ใช้เทคโนโลยีในการทำให้หุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้
นี่ก็ได้อันนี้คือหุ่นที่ใช้จริง
ใช้จริงครับใช่อันนี้ก็จะเป็นหุ่นเวิร์กช็อปในแต่ละปีประมาณเดือนเมษายนจะเปิดการอบรมหุ่นกระบอกไทยโตขนาดนี้เลย
โอ้แต่โครงสร้างสวยอาจารย์จับสิ
ใช่ครับใช่
อืม
นี่ทำจากอะไรอ่ะ
ฮะใช่ นี่ทำจากไฟเบอร์กลาส
ไฟเบอร์กลาสที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ
นอกจากคนไทย
ครับ
มีต่างชาติไหมครับ
คนต่างชาติมากกว่าคนไทยประมาณ
อ้าวจริงเหรอ
80% เพื่อจะมาดูงานที่นี่
อ้าวแล้วเขารู้จักได้ยังไงอะฮะ
ปากต่อปากแล้วก็ด้วยออนไลน์แล้วก็
ออนไลน์
อ๋อ
โรงเรียนต่างๆเนี่ยจะส่งเด็กๆเนี่ยมาเรียนที่นี่เดือนละ 2-3 ครั้งทางยุโรปก็มีบ้างส่วนใหญ่
กำไรอยู่
ถ้าบอกว่าทำหุ่นกระบอกไทยเนี่ยกำไรเนี่ยน้อยสำหรับผมเองนะแต่ถ้าต้องทำเพื่อธุรกิจจริงๆถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้
เพื่ออะไรอยากให้คนทำอยากเห็นเพื่ออะไร
แน่ๆเราได้มีความสุขเราสุขใจในการทำและสำคัญเลยว่าศิลปะนั้นเป็นศิลปะซึ่ง เป็นหนึ่งเดียวในโลกแต่อย่างน้อยเนี่ยคุณมีสิ่งนี้เป็นที่เชิดหน้าชูตา
เป็นความรัก
ใช่ครับ
บางทีความรักไม่ต้องมีเงินก็ได้
ถูกต้อง
ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาที่นี่ติดต่อทำยังไงอาจารย์
หลักๆนะครับโทรศัพท์เข้ามาเบอร์ที่ 0819346699 แล้วก็ทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียตุ๊กตุ่นไทยครับผม
Facebook IG Instagram ตุ๊กตุ่นไทย
ตุ๊กตุ่นไทยครับผม
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
หมอรู้สึกไงบ้างเพราะหมอไม่ค่อยได้มาอย่างนี้
ครับ คือวันนี้เป็นการเปิดโลกมากๆครับคือเป็นสิ่งที่แบบว่าปกติไม่เคยได้มาอะไรแบบนี้เพราะอยู่แต่กับงานอันนี้ก็รู้สึกว่าทั้งประทับใจในตัวอาจารย์ด้วยคือรู้สึกว่าแบบว่าหนึ่งมันเป็นกิจกรรมที่เราควรจะต้องส่งเสริมอะเพราะว่ามันเป็นเหมือนการอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราด้วยแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อให้กับคนในรุ่นยุคใหม่ๆปัจจุบันอันนี้รู้สึกเลยว่าเป็นลักษณะของจุดเด่นของวัฒนธรรมไทย
วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะอาจารย์นิเวศมากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้เราเนี่ยเข้ามาชมสถานที่ที่ดีๆแบบเนี้ยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตพาคุณหมอรัชภูมิไปกินข้าวต่อพาคุณหมอไปกินข้าวกันดีกว่าจะพาไปกินร้านอาหารอร่อยๆนะคะ
ได้เลยครับพี่ก้อง ได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
หลังจากนั่งชมหุ่นกระบอกเดินชมหุ่นกระบอกเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อยมากๆเลยวันนี้ก้องขออนุญาตนำสิ่งนี้ค่ะต้องใช้จริงเองใช้เองที่บ้านของจริงเนี่ยนะคะน้องป้องขาคืออะไรคะที่ต้องใช้จริงอันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือสุกายะนะคะ เป็นสินค้าขายดีมากๆเลยค่ะ ใครก็ตามที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่นะคะ หรือตรงบริเวณหลัง ลามลงมาขา ลามลงมาตรงเข่า วันนี้เอาตัวน้ำมันนวดสุกายะไปใช้ ทีนี้ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นก่อนเลยเพราะโปรวันนี้ดีมาก ปกติขายข้างนอกขวดหนึ่งเนี่ย399 บาทกลมๆ400 แล้วนะ 3 ขวดก็ 1,200 แล้ว วันนี้เอาไปเลยทั้งหมด 8 บวกกับพกพาอีก 6 เป็น 14 ขวด
โอ
ราคาเต็ม 3,000 กว่าบาทนะพี่ก้อง
้
วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น 021143330 วันนี้ถูกจริงๆ และให้แค่เฉพาะแฟนรายการพี่ก้องรายการเดียววันเดียวเท่านั้น
ถูกมากเมื่อก่อนต้องซื้อแพงกว่านี้นะ
ใช่ ถูกต้อง
ที่ต้องใช้เองนวดก่อนนอนทุกคืน
ถ้าเราเป็นตรงไหนใช้ตรงนั้น หลายคนบอกว่าดียังไง คุณผู้ชมค่ะ เปิดมาปั๊บจะเจอกับหัวเหล็กหัวลูกกลิ้งแบบนี้
กลิ้งที่คอกลิ้งที่แขนกลิ้งที่ขาไม่ต้องเยอะใช้นิดเดียว
นี่แหละ ใช่ค่ะ แล้ว ใช้นิดเดียวกลิ่นหอมนวดแค่นิดเดียว และเย็นลึกข้างในมาก เป็นตรงไหนทาตรงนั้น รู้สึกว่าคอเนี่ยโอ้โหบางทีกลางคืนนอนไม่ค่อยจะหลับทา
ตึงมันตึงทำงาน
นี่แหละตรงไหนตึงทาไปเลยค่ะ หรือเป็นที่ตรงบริเวณหลังกลิ้งที่หลังไปเลย
ต้นขา
ตรงเข่าตรงต้นขานะคะบางคนลามลงมาตรงขาเลย หรือตรงเอ็นร้อยหวายรองช้ำทาไปเลยตรงนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สูตรเข้มข้นมาแล้วค่ะ ขวดหนึ่งขายข้างนอกเกือบ400 นะคะ 3 ขวด 1,200 วันนี้ให้ไปทั้งหมด 14 ขวด 999 บาท ที่สำคัญวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ
เลิศมาก
200 บาทไม่เก็บนะคะ เฉพาะตอนนี้นาทีทองตอนนี้เท่านั้นย้ำเบอร์โทร 021143330 ถามว่าสมุนไพรที่เราใส่เนี่ยใส่อะไรบ้าง ทั้งไพรนะคะ ทั้งตัวเถาเอ็นอ่อนนะคะ ถันทองพยาบาทของดีๆ ใส่เกือบ10 กว่าชนิดแล้วหลายคนใช้แล้วเห็นผลเพราะอะไรพี่ก้องคะคุณลุงประสานเนี่ยแกอยู่โพธารามราชบุรี แกก็ยังเอาตัวสุกายะใช้ทาผ่อนคลายคนที่มาหา ทุกคนติดอกติดใจกันเยอะมาก มีคุณยายเล็กโอ้โห ปั่นจักรยาน แกใช้ต่อเนื่องมา 3 เดือนนะคะ โอ้โห ปั่นจักรยานมีความสุขมาก คุณแม่พิสมัยค่ะ โอ้โห แกยกขาตีขา มีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่มีอยู่ที่บ้านอยู่ วันนี้เอาสุกายะใช้แล้วจบเป็นตัวสุดท้าย เฉพาะวันเดียวตอนนี้ในรายการเท่านั้นค่ะ วันนี้ปกติ 3 ขวด 1,200 วันนี้ให้ไปเลย 14 ขวด 999 บาท ย้ำเบอร์โทร 021143330 ส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งวันนี้ส่งออกวันนี้เลย ไม่เกิน 3-5 วันเตรียมรอรับของหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ใช้จริงๆก้องใช้อยู่เองขอบคุณน้องป้องนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตแวะกลับไปหาคุณหมอรัชภูมิก่อน
ได้เลย
พี่หิวละนะ
ได้เลย
ดีมากใช้จริงซื้อเลยค่ะ หมอคะตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรกันคะหมอ
ครับ นี่เลย Ivory Coast Almond
Restaurant and Chill Bar ค่ะ โอ้โห เรียกว่าชื่อยาวขนาดนี้นะคะ อยากรู้ว่าอาหารข้างในมันจะยาวขนาดไหน หมอหิวยังคะ
หิวสุดๆ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่กับเชฟโฟกนะคะ สวัสดีค่ะเชฟโฟก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟสุดหล่ออู้เชฟทำไมมันเป็นเชฟได้ไงเชฟโฟก
สวัสดีครับ แรงบันดาลใจนะเริ่มจากคุณแม่ก่อน คือเรียนรู้จากคุณแม่หาความรู้แล้วก็ไปเรียนอาหารมา
บรรยากาศร้านเนี่ยเป็นแบบไหนครับ
ครับ ร้านสไตล์นั่งชิลแล้วกันสไตล์ Family มาทานก็คือจะเป็นอีก feel ก็คือเป็นแบบrelax hang out สไตล์อาหารในจริงๆของเราจะเด่นๆ จะเป็นไทยฟิวชั่นโดยเจาะจงเป็นภาคใต้
แสดงว่ารสจะต้องเข้มข้นแน่นอน
ถูกต้องครับ
ข้างหน้าเชฟคืออะไรคะ
เซตเต่าเต้ยน้ำซุปนี้เราใช้เวลาเคี่ยวถึงประมาณ
อ๋อ
4 ชั่วโมงเลย พวกผัก herb สมุนไพรต่างๆเนี่ย
เยอะมาก
เพิ่มความหอมถูกต้องครับ ตัวปลาเนี่ยเราจะหมัก 3 อย่าง
อืม
มีน้ำมันงา มีเหล้าจีน infuse ขิงเข้าไปด้วยนะครับ ให้ตัวปลาเนี่ยมีการซึมกลิ่นที่หอม
อืม
แล้วก็ตบท้ายด้วยไข่แดงครับแล้วเดี๋ยวเสิร์ฟมา
งั้นตอนนี้เรากิน appetizer ก่อนดีไหม
ได้ครับ อันนี้จะเป็นตัวเมี่ยงปลาในหนึ่งคำนะครับ จะมีทุกมิติของรสชาติ
โอ้อร่อยมากเลยที่รัก
ต่อไปจะเป็นตัวของทอดครับ จะชื่อเมนูว่าไก่อุ้มกุ้งครับ จิ้มกับตัวซอสสไตล์เม็กซิกัน จะมีความแอบฟิวชั่นทุกอย่างในอาหาร
กรอบนอกนุ่มในฮะ
ขนาดรอเชฟทำอาหารทำปลาเรากินอยู่นะแล้วคนรู้ดีอยู่แล้วหมอรัชพลเนี่ยเป็นหมอด้านผิวหนัง
ครับ
ทำไมหมอถึงเลือกเรียนสายนี้
ชอบความที่เป็นผิวหนังโดยทุนเดิม ชื่อโรคแบบมันเท่มากเลย
อ๋อก็เลยชอบ
ในแต่ละโรคอะชอบมาก
ที่คุณหมอไม่รู้กี่สาขานะ
ตอนนี้มีทั้งหมด 5 สาขาครับรัศภูมิคลินิก มีรัตนาธิเบศร์อยู่หน้าปากซอยท่าอิฐ มีสาขาพระราม 2 มีสาขาเลียบทางด่วนรามอินทราแล้วก็มีสาขาสุขุมวิท 49 สาขาที่ 5 ทวีวัฒนาเพิ่งเปิดครับ
อ่ะครบเลยนะคะก็ไปได้เลยอันนี้เสร็จแล้วคุณโฟกตักกลับให้แล้วน้ำจิ้มใส่ไหนดี
จะเป็นตัวซีฟู้ดเต้าเจี้ยวครับ จะเพิ่มเป็นตัวอีกมิติของอาหารเลยคือจะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็หอมของเต้าเจี้ยวเข้ามา
ลองดูอีกมิติหนึ่งจริงเนาะ
อีกมิติใช่ครับ
เนื้อปลาดีมากสดคือสดมาก
ต่อมาเราจะตามด้วยเป็นสลัดใบเหลียง อันนี้เวลาทานผมอยากให้เอาตัวเครื่องเนี่ยวางบนใบเหลียงแล้วกัดทาน
แซ่บมาก
รสเนาะหมอเนาะ
กุ้งทอดใบเล็บครุฑครับ อันนี้เราทอดเป็นแพแล้วก็ตัดเป็นเหมือนพิซซ่านะครับ ตัวแป้งเนี่ยจะทำการใส่ตัวพริกแกงใต้เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มีความหอม
อืม
แปลกมาก
มันจะเป็นสไตล์
แต่อร่อย
puff pastry beef ครับ โดยข้างในจะเป็นเนื้อจากทางใต้ โดยเราคัดสรรตัวส่วน tenderloin เข้ามาเลย ข้างในจะเป็นตัวแกงคั่วเนื้อครับ
แป้งดีด้วยอร่อยอ่ะ
เซตไฟด้ามขวาน ทุกอย่างจะเป็นเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเทศจากทางใต้ทั้งหมด
และนี่คือลิ้นสิ
ใช่ครับ เป็นลิ้นวัว
อันนี้น้ำจิ้มไตปลา เด็ดมากน้ำจิ้มไตปลารสมาก
ครับ พิซซ่าครับผมเป็นตัวแป้ง
อ่ะ
homemade ของทางร้านเรานะครับทำได้หมดเลย
อันนี้คือหน้าทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลครับ
ทรัฟเฟิล
กับ
smoked salmon ครับ
เนื้อแป้งดีมากครับ
คุณโฟกของหวานให้เราตบปากคืออะไร
ครับผม ใช่ มันเดือยหาดใหญ่ครับผม
นี่คือมันเดือย
ถูกต้องอีกอันหนึงเป็นไอติมทอดโบราณ
ของ เชฟพวกบอกฝากร้านนิดนึง
ได้ครับ ฝากช่องการติดต่อด้วยนะครับ ก็จะเป็น Ivory Coast Almond นะครับ ได้ทาง Facebook IG แล้วก็ TikTok นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 099 365 5455 ครับ เวลาเปิดปิดนะครับ จันทร์ถึงพฤหัส 11 โมงถึงเที่ยงคืนครับ ศุกร์เสาร์ปิดตี 1นะครับผม
หมอรัฐภูมิวันนี้เป็นไงบ้างทั้งวันเย็น
สนุกมากเลยฮะตั้งแต่เช้ายันเย็นนี่แบบว่ากิจกรรมรื่นเริงบันเทิงใจหมดแถมจบด้วยอาหารอร่อยต่างหาก
วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะร้าน Ivory Coast Almond นะคะแวะมาได้เลยนะคะเชฟฟงอยู่ทุกวันไหม
อยู่ทุกวันครับผม
มาเจอได้เลยเชฟหล่อๆแบบนี้นะคะแหมวันนี้เป็นปลื้มมากๆเลยอยากจะบอกว่าเทปนี้ก้องเรคคอร์ดนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เทปนี้ สวัสดีครับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ มาแล้วจ้า เราอยู่กันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่เท่าไหร่
ลิ้นติดโปรแฟร์ 13-19 สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้น 1 นะคะ
ของกินอร่อยๆเต็มเลย
วันนี้ค่ะเราจะมาเริ่มความอร่อยจากร้านไหนกันดีคะคุณท็อป
ไปดูร้านนี้กันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะไปค่ะโดดลงเลยค่ะ
นี่ไง หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาค่ะ
นี่
หน้าตาดีมาก อันนี้ต้องบอกว่าทางร้านเขานี่นะ เป็นหมูอนามัยนะคะ หมูอย่างดีเลยเขาคัดมาแบบปลอดสารพิษ
หั่นชิ้นนะคะไม่เล็กไม่บางเกินไปนะคะแต่ที่เนี่ยหั่นชิ้นหนาอร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะ
เอาเขามีของใหม่มาด้วยคุณก้อง หนังไก่กรอบนะคะ เป็นสินค้าใหม่ของเขานะคะ กินกรุบๆกรอบๆนะคะ โปรโมชั่นในงานใครที่มาลิ้นติดโปรแฟร์ของเรานะคะ เฉพาะงานนี้ทุกเมนูกล่องละ 200 บาทค่ะ
คุ้มมาก
อร่อยมากด้วย
มาเลยค่ะ
มาสิคะเนี่ย
และนี่เป็นอีกหนึ่งในร้อยร้านค้านะคะที่อยู่กับเรากับร้านอะไรคะคุณท็อป
กะละแมบ้านคุณย่าบายของฝากย่าปูกะละแมอยู่ไหนสวัสดี
สวัสดีค่ะสีเขียวคืออะไรคุณท็อป
ใบเตยค่ะ สูตรดั้งเดิม
นี่
หาทานยากสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเดินทางไปสมุยถึงจะได้ทานกะละแมนะคะ แต่จะบอกว่าคุณก้องไม่ได้มีแต่กะละแมนะ ของฝากของเขาที่นี่เป็นของจากทะเล
มีอะไรอีกคะ
ปลาอบปลากรอบจากมหาชัยครับผมเป็นปลาธรรมชาติหมดเลยใช่ฮะแล้วไม่มีกระบอกการเลี้ยง
อ๋อ กรอบอร่อยไม่หืน
ใช่ครับเก็บไว้เป็นเดือนครับผมโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นราคาเริ่มต้นที่100
ราคาจับต้องได้ไหม
บาทเอง
มาทั้งตัวอย่างเงี้ยแคลเซียมสูงค่ะ
อย่าลืมนะคะถ้าเกิดอยากกินของฝากอร่อยกระแมดีๆหรือปลากรอบๆจากมหาชัยต้องมาที่ร้านนี้ร้านอะไรคะคุณท็อป
กะละแมบ้านคุณย่าบายของฝากย่าปูค่ะ
ค่ะบอกก่อนนะคะว่าราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะ
อุ๋ยรับรองของอร่อยร้านดังเพียบ
13-19 สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้น 1 นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ ได้เพลิดเพลินกับศาสตร์การแสดงและการผลิตหุ่นกระบอกไทยที่ถูกอนุรักษ์ไว้โดยผู้ที่มีใจรักอย่างอาจารย์นิเวศแววสมณะและยังส่งผ่านผลงานเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้จักกับวัฒนธรรมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ และวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอรัชภูมิหมอประจำตัวก้องนะคะที่เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมกับตามก้องไปเจอนี่อาทิตย์หน้าจะไปไหนกันติดตามชมได้ในตามก้องไปเจอนี่ทุกวันเสาร์ 7:25 น.ค่ะ